พุ่นเลยขึ้นอธิษฐานขึ้นภูสี
ครับ
ค่ะ
สาธุเด้อว่าซั่นผู้ใดก็ขึ้นบ่ได้มันสูง
ครับ
ผู้ข้าสิถ้ามีบุญญาบารมีสูงอยากขึ้นฮอดให้เห็นเด้อ
ค่ะ
ซั่นเลยบืนบืนนั่งเซาอยู่หาเที่ยจั่งขึ้นฮอด
ครับจั่งสุดบ่ครับ
จั่งสุด ขึ้นไปฮอดแล้วเลยทำบุญเลยเสี่ยงเซียมซีเบิ่ง
ครับปิดแก๊สในเจตังเครื่อง
เสี่ยงเซียมซีเบิ่งว่าโชคลาภสิมีบ่เลยเสี่ยงเสี่ยงเซียมซีลาวล่ะ
ครับ
ค่ะ
ออกมาน่ะเป็นดกออกมาเป็นโชคในใบเซียมซีนั่นเก้าสองแปดเก้าสองก็เลยอ่านเบิ่งว่าสิมีโชคลาภใหญ่
ครับ
หายหายป่วยพร้อมนะ
ครับ
อืมแต่ว่าหมู่ไปนำกันขึ้นบ่ได้จักคนแหมเขาก็งึดข้อย
ครับ <laughs> แสดงว่าหลวงพ่อจะมีโชคอยู่เนาะครับเนาะ
เออข้อยบืนขึ้นจนได้ข้อยว่าจั่งใดก็ให้เราขึ้นได้ไปฮอดก็บันไดอยู่ประมาณสามร้อยกว่าขั้นนี่นะสูงขึ้นสูงขึ้นเนาะ
ครับ
ขึ้นไปฮอดหม้องใดพอพักก็พักนั่งมีแต่ชาวต่างชาติพวกจีนพวกฝรั่งหลาย
อืม ครับ
เวียดนาม
อยู่เมืองหยังเกาะครับนี่
หลวงพระบาง
โอ้ อยู่หลวงพระบาง
ใจกลางหลวงพระบางเลย
ครับ เป็นภูเขาบ่หลวงพ่อ
มันเป็นภูสูง
แป๊บหนึ่งค่ะ
สูง
ครับ
คนสูงอายุเขาอยู่ตั้งแต่ต่างล่างเขาขึ้นบ่ได้
ครับ
เป็นแต่เด็กน้อยเด็กเล็กขึ้นไปอายุสามสิบสี่สิบ
โอ้ หลวงพ่อ หลวงพ่อมีบุญเติบเนาะครับเนาะ
โอ้ยแสดงว่าเขาโอ้ย เขากราบพระสันพวกขึ้นไปเห็นอยู่พุ่นนั่งซองงับซองเงยแล้วเมื่อยบ่เคยบ่ได้ขึ้นจักเที่ยเนาะ
ครับ แล้วมาขึ้นมาได้แต่บ่ ครับ
กราบแล้วก็ผูกแขนผูกหยังให้เขาไม่ไม่ผูกแขนไหนอยู่ทั้งผู้ก็บ่แม่นน้อย พวกฝรั่งก็ได้
ครับ
เออมานี่ก็มาเสียงแม่นอยู่เด้อั่นเขาว่าถ้ารดน้ำพระนี่ยามมื้อแลงฝนสิตกแดดๆนั่นแม่นรดน้ำพระลง เอาพระลงมื้อนั้น
ครับ
ตกมื้อนั้นเลยฝน
อืม
อืมเขา
แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดยามใดก็จะตกยามนั้น
เออ
ครับ อืมสรงน้ำพระ
พวกขายของจนเขาบ่กล้ามาขาย
ครับ จะรู้เลย
มันซุปี
ครับ แสดงว่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์เนาะหลวงพ่อเนาะ
เออ ศักดิ์สิทธิ์เด้อศักดิ์สิทธิ์เด้อยังอยู่ในเมืองลาว
ครับ ขนาดแดดๆบ่ครับ
ศักดิ์สิทธิ์อยู่
ขนาดแดดๆฝนตก
ขนาดแดดๆยามมื้อแลงก็นอน
โอ้เป็นตาเงิดอยู่เลยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าการ
อืม
นอนอยู่พุ่นมันน่ะนอนบ่ได้
ครับ
ค่ะ
ร้อนร้อนกว่าเมืองเราอีก
เอาเมืองเขาเจ้าร้อนบ่ค่ะ
ร้อน
อืม
ได้อั่นพากันไปจองกันบ้านพัก
ครับ
ห้องแอร์นอน
ค่ะ อื
คืนละสามร้อย
ครับก็บ่แพงเนาะสามบ้านเฮาเนาะหลวงพ่อเนาะ
อืม
FC ถามว่างวดที่แล้วเข้าไหมเจ๊ตังงวดที่แล้ว
บ่ได้ตามครับหลวงพ่อเพิ่นก็ไป
เราบ่ได้มาเด้เพราะอันหลวงพ่อเพิ่นบ่อยู่พี่น้องค่ะ
เออ
ครับช่วงนั้นหลวงพ่อเพิ่น
ค่ะ แต่ว่าก่อนที่เฮา
ทุกกิจนิมนต์ไหมกิจนิมนต์
ก่อนที่เฮาสิมาน่ะเลขเพิ่นเข้าอยู่เด้
แม่นครับงวดก่อนเขาเนาะหลวงพ่อเนาะงวด
ค่ะ
เขา
ผ่านครับ
งวดก่อนกับเขา
ค่ะ อืม
ไอ้เลยบอกหลานสาว ซื้อบางบางอันกับเขาได้หลานสาวอัน
ค่ะ
ไปเสี่ยงดวงนี่เลขแปดสามหรืออย่างนี้ละ
ค่ะ
ครับ
มันเว้ามาให้ฟังอยู่
ค่ะ
ว่าหลวงพ่อไปบอกก็สั่นนะบอกแล้วบ่ได้บอกเขาไปเมืองลาวกันเลยว่ะ
อืม
เพิ่นฝัน
เพิ่นฝันเห็นไปยินบอกซื้อได้เด้อมันเลยถือขาร้อย
ครับ ครับ
ตัวใดค่ะ
โอ้แสดงว่าซื้อเก็ตเก่านี่เนาะ
มันซื้อเจ็ดเก้าห้าแปดสาม
ฝันว่าหลวงพ่อไปบอก
เออเขาก็บ่ได้บอกมันเนี่ย
ผู้ใดค่ะ
หลานสาวอยู่กรุงเทพพู้น
โอ้
แกก็เลยโอนเงินค่ารถมาให้
ผู้เพิ่นมีดวงดีๆ กับอันหลวงพ่อนี่บ่ค่ะ
เออ ว่างั้นแม่เขาลงไปก็เลยบอกเขาซื้อเก้าเก้าศูนย์มันเลยออกเก้าศูนย์เด้
ค่ะ โอ้
ถือต่อกันอยู่เด้
ค่ะ
ครับ
ร้านก็ได้
ค่ะ
เอ้ามันคือออกมันสิมีเลขว่าซั่นเด้ว่า
อืม ค่ะ งวดที่แล้วพี่น้องเฮาบ่ได้มานะคะท่านผู้ชม
บ่ได้ตามคันตามก็สิได้อยู่
ค่ะ
อืม
เจ๊ตังอันหาลายอันอันหลวงพ่อบ่ได้ลายส่งให้เนาะ <laughs> เจ๊ตังหาลายบ่เจอมันหลายโพดก็เลย จักสิหาตัวใดเลยบ่เห็น
เดี๋ยวเขาจะสิปิ้งหาดอก
ปิงหาหน่อยเด้อค่ะ
เออ มันสิ
มันเด้งไปหลายแล้วบัดนี้โอ้ยเลื่อนหาอยู่ไสน้อสิเอาเซฟเปิดโทรไปอีกเทื่อนึง
เลยอั่น คิดว่า เอ๊ะเลขตัวนี้มันคือมาจั่งซี้ว่าซั่น
ค่ะ
อืมคือมาจั่งซี้เลขว่า
งวดนี้นี่ได้กับความฝันเนาะค่ะเนาะ
วันนี้ไปเสี่ยงเซียมซีขึ้นภูสี
ค่ะ
อืม
ซื้อผู้ผู้สีบ่ครับ
ภูสีสูงใจใจกลางหลวงพระบางเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม ไปทำบุญ เน้นสามร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
พระสิบเอ็ด
เณรสามร้อยสามสิบสี่พระสิบเอ็ด
เออ
อืม
ไปถวายข้าวสารสิบสองกระสอบ
ค่ะ
สิบสองถุงปุ๋ยนะ
อืม
ไปซื้ออยู่เมืองลาวบ่ครับ
แม่นไปซื้ออยู่เมืองลาว
ครับ แพงอยู่บ่ครับ
หมื่นห้า
ครับ
อื
สิบสองกระสอบนะหมื่นห้า
ม
ครับ
สิบแปดล้านหรือเท่าไหร่บุ
ครับ
เออ
ถ้าตีเป็นเงิน
เงินไทยก็
เมืองลาวเนาะครับเนาะ
หมื่นกว่า
ครับ
งวดนี้พี่น้องค่ะงวดที่แล้วเราบ่ได้ตาม แต่ว่าตัวเลขเขาอยู่นะคะก็ถือว่าเขาเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะท่านท่านผู้ชมกับหลานของอัน
เออ
เอ่อพระอาจารย์เพิ่นฝันเนาะนะคะ แล้ววันนี้งวดนี้ก็คือสิตามตามนี่ก็จะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายแปด
มื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด
เก้าสอง
ค่ะงวดนี้บ่ค่ะ
แม่นมัน
โอ้หลวงพ่อตัดเอาสองตัวพร้อมเนาะครับเนาะ
อืม
แปดเก้าสองนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่า
เลขเลขตัวเดียวนี่
เป็น
ครับ
สิตีเป็นสองสามตัวสองตัวก็ได้
ครับ
ค่ะ
แปดเก้าสองหรือเก้าสองหรือแปดสองนี่แหละ
ครับ
มันมีเท่านี้เลขตัวเดียวนี่วงตัวนี้เลย
ครับเก้าสองกับแปดสอง
แม่น
อืม
ได้เท่านี้งวดนี้บ่ได้หลายคือหมู่ยังว่า
หลวงพ่อก็เลยอธิษฐานบ่ครับถ้าเขา
อธิษฐานนี่ล่ะอธิษฐานล่ะขึ้นไปเสี่ยงก็ได้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
เสี่ยงอยู่พุ่น
ถ้า ถ้ามีโชคหลวงพ่อจะกลับไปอีกบ่หลวงพ่อ
มันมีโศกต้องกลับไปอีก
ครับ
แล้วไม่โชคนี่ได้กลับไปเมืองลาวอีกเนาะค่ะ
แม่น
ไปหลวงพ่อบางนะครับ ไกลบ่ครับหลวงพ่อ
ค่ารถไปกลับก็สองสองก็ค่ารถไปกลับก็ล้านหนึ่ง
ครับ
เงินเขา เขาบ่เอาเงินไทยเขาเอาแต่เงินกีบ
เราก็ต้องแลกเงินไปแม่นบ่ค่ะ
ไปแลกเงินนั่นอยู่อันหลวงพระบางแลกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเงินเท่านี่
ค่ะ
ครับ
ได้เท่าไหร่คะ
ไอ้เงินเขาเจ้าหกล้านห้า
ครับโอ้โอเต็มย่ามพุ่นบ่ครับ
หลายหลายเนาะค่ะเนาะ ให้เราบ่พอไปเที่ยวอะ
ใบละแสนนั่นนี่
ครับ
เท่านี้ก็บ่หลายเด้เท่านี้
ครับ
ค่ะ อ๋อบ่ค่ะ
ใบละแสน
อ๋อ
อ๋อ
ถือเป็นใบละแสนเลยนะ
แต่ว่าก็
ครับ
บ่เปลืองกะดอกแม่นบ่ค่ะ เพราะว่ามันอันนั้น
ฮึ บ่เปลือง
ค่ะ
ค่ารถไปหันไปนี่ก็สามแสนสี่แสนเจ็ดแสนแปดแสนจังซี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ก็ออกช่วยกันออกผู้ละ ไปนำกันหลายๆคนหลายๆองค์ห้าองค์ก็ออกผู้ละแสนผู้ละสองแสนจังซี้นะ
อ๋อบ่ได้เปลืองเนาะค่ะหลวงพ่อเนาะ
อืม
รถส่วนตัวก็เอาไปได้แม่นบ่ค่ะ
เอาไปได้แต่บ่ได้เอาไป เพราะว่ามันขี่รถไฟเด้
อ๋อ อย่าเอาไปเนาะค่ะ มันเป็นภาระเนาะ
แม่นมันมันเป็นภาระไปเที่ยวก็บ่
บ่สนุกมันกังวลเนาะค่ะเนาะ
บ่สนุกปานสิว่าเอ้ารถอยู่ฝั่งพุ่นมันเป็นไปจั่งใดน้อจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ ความฝันนี่ฝันอยู่ประเทศลาวเนาะค่ะ
อยู่ประเทศลาวไปนอนอยู่ห้อง
ป๊า
นอนอยู่ผู้เดียวเดะอืม
ด
แต่หลวงพ่อเน้นแปดสองกับเก้าสองเนี่ยนะครับเนาะ
แม่นตัวนี้ล่ะ
ถ้าสิเอาตัวนี้มันสิเป็นตัวเก่าแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
คือเน้นตัวนี้ มันบ่เปลี่ยนแหมอันใดก็เห็นแต่อันเก่า อันใดก็เห็นแต่อันเก่า
อืมค่ะ
อืม
ฝันมาจากเมืองลาวผู้ใดพี่น้องคันว่าเลขตัวนี้มันเข้าหลวงพ่อเพิ่นสิได้กลับ ไปทำบุญอยู่พุ่นอีกว่าซั่น
ไปไปแน่นอน
ค่ะ ไปแน่นอนเนาะค่ะอ๋อค่ะ
ตั้งใจไปแล้ว บ่เลาะๆอ่าเดือนหก
ค่ะ
ก่อนเขาพรรษาเนาะหลวงพ่อเนาะ
อาจสิไปก่อนเข้าพรรษา
ครับ
เพราะว่ามันมันเป็นแนวทางอีหลีเดะ
ครับ
มันเป็นบุญ แนวทาง
ค่ะ
เพิ่นว่า โอ้เราก็มีบุญอยู่ว่าซั่น
เขาจนเงือดปอหลวงพ่อหลวงพ่อขึ้นได้
เออบัดบัดนี้เขาไปซื้อเลขอันนี้เลขลาวอยู่พุ่นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เขามาถามมาคนลาวอันเลขลาวแต่ใดหลวงพ่อเขาก็บ่ได้แล้วเขาได้ตั้งแต่7181เลยว่าจั่งซี้บอกเขาซื้ออันเท่าใดเนาะเขาว่าซื้ออัน10บาทก็ได้จักล้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ ได้หลายอยู่เด้เนาะ
เออ เขาเลยซื้อมาเลยออก81อีหลี
โอ้เขาเจ้าก็ถึกเลย
ได้ตรงๆเลยบ่ครับ
เขาเฮ็ดมาเฮ็ดบุญนำว่าซั่นคนลาวก็ได้
แม่นบ่ค่ะหลวงพ่อ โอ
ครับ
้ ไปไปฮอดเมเมืองลาว
อันขี่เรือข้ามแม่น้ำไป
ไม่ออกลาวบ่ค่ะถามหลวงพ่อ
ไม่ออกลาว
ค่ะ
กับเจ้าของหอ
ค่ะเพิ่นถามว่าตัวใดว่าติ
เพิ่นว่าอันพระคนลาวบอกเลขแม่นเขาเลยมาถามข้อย
ค่ะ ค่ะ
ข้อยก็บ่ได้ว่าโอ๊ยก็บ่ได้แม่นจังจั่งใดล่ะอยู่ลาวก็ได้ก็มันสิบ่คืออยู่ไทยก็เลยว่า
ค่ะ
ประเพณีบ่คือกัน แต่ว่าก็อย่าลืมมันลองเสี่ยงเบิ่งเด้อหามันออก71กับ81เลขก็เลยมาออก81
ครับ
ค่ะ
อืม
เป็นจังบุญเนาะครับเนาะ
เออ ยามมื้อเช้าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำมาถวายว่าซั่นเขาก็ได้ก็ดีใจ
ดีใจเนาะครับเนาะเพิ่นครับ
อันนี้จะเป็น
เพิ่นโชค
เขาว่า
แปดเก้า
ดี
ได้จะได้จักล้านว่าซั่น
สอง แปดสองและเก้าสอง อันนี้เป็นรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ ในงวดวันที่สอง
ได้อั่น เขาว่าได้อั่น
พฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ
ได้หก